การนวดขมับนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แต่ก็มีประโยชน์มากเช่นกัน เนื่องจากบริเวณขมับเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อที่สัมพันธ์กับความเครียดและความตึงของศีรษะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ บรรเทาอาการปวดหัวและไมเกรน การนวดช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตบริเวณศีรษะ ช่วยผ่อนคลายเส้นประสาทที่เชื่อมโยงกับการเกิดไมเกรนได้ด้วย และข้อที่สอง ช่วยเพิ่มการผลิตสารเอนโดรฟิน ซึ่งช่วยสร้างเสริมความรู้สึกสงบและผ่อนคลายทางจิตใจ ข้อที่สาม ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตทำให้เซลล์สมองเราได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น ส่งผลให้สมองของเรารู้สึกสดชื่น และก็ปลอดโปร่งค่ะ ข้อที่สี่เลย การนวดขมับช่วยผ่อนคลายความล้าของดวงตาจากการจ้องคอมพิวเตอร์หรือมือถือในเวลาแบบนานๆนะคะ และข้อที่ห้า ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น เพราะการนวดขมับจะช่วยลดความตึงเครียดและความวิตกกังวลทำให้ร่างกายและจิตใจพร้อมมากสำหรับการพักผ่อนค่ะ เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ เราก็มีสอนอยู่ในคอร์สสระผมผ่อนคลายสระผมสไตล์เวียดนามของธัญนีเราค่ะ ท่านไหนสนใจเรียนอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาทางธัญนีของเราก็มีคลาสเปิดสอนทางออนไลน์ หรือว่าจะมาเรียนเจอตัวกันแบบเป็นๆเลยก็ได้นะคะ ลูกศิษย์ของเราเนี่ยเรียนจบแล้วก็สามารถนำไปประกอบวิชาชีพสร้างรายรับกันแบบทันที ไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องกลัวเลยนะ มาเรียนได้เลย เพราะที่นี่สอนแบบประกบตัวจับมือกันทำไม่เป็นไม่ปล่อยค่ะ แล้วมาเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ